โอ้โห บ้านหลังนี้นี่สวนใหญ่จังเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii แล้ววันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในเกม House Flipper อีกแล้วนั่นเองครับผมวู้ฮู้ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไม่เข้าไปทำในบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าเราทำในบ้านไปหลาย EP แล้วใช่ไหมเราไม่ได้แต่งสวนให้น้องดูเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะ เราจะมาตั้งแคมป์กันที่หลังบ้านของเราเรียกว่าหลังบ้านได้ไหมได้เพราะว่าทางขึ้นมาอยู่ตรงนั้นไง หลังบ้านนั่นเองค่ะโอเค เราจะเริ่มจากการเอาต้นไม้ออกก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเหลือต้นใหญ่ต้นนี้ไว้นะคือพี่ปางอะชอบมันมากเลยเว้ย มันดูสวย มันดูเป็นแบบความงาม เราก็จะตัดออกไปก่อนเลยนะคะ และจากนั้นเนี่ยบ้านของเราก็จะมีหญ้าที่รกรุงรังใช่ไหมเดี๋ยวเรามาตัดออกไปพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่เราตั้งแคมป์กันนะ ก็อาจจะต้องทำให้มันดูดีหน่อย ข้างหลังเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะคะ เราจะตัดเอาแค่ตรงที่เราทำเท่านั้นนะทุกคนนี่วนรอบเสา มีการวนรอบเสาด้วย เออ เอาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมา
A few moments later.
โอเค จะบอกเลยว่าตรงนี้นะคะเป็นทำเลที่ดีมากๆเลย เพราะเราสามารถมองเห็นทะเลได้ด้วยนะทุกคน มันโอเคเลยอะโอเคมากๆเลยทีเดียว และแคมป์ในวันนี้นะคะปาคิดว่าเราควรที่จะตั้งประมาณตรงนี้นะ เราก็จะมีแบบเป็นสิงสาราสัตว์เล็กๆน้อยๆมาแบบอยู่ในแคมป์ของเราด้วย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มการตกแต่งกันเลยดีกว่า สิ่งที่ปามได้หาเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นพวกรถพวกเต็นท์อะไรพวกนี้นะคะ ทุกคน ก็มีพวกแคมป์ไฟด้วย อันนี้น่ารัก เอาลองเอามาตั้งดูสิ เฮ้ย ดูดี ดูดี 1 2 3เฮ้ย น่ารัก เหมือนเป็นแคมป์ปิกนิกจริงๆเลยอ่ะ ก็ใช่ดิ เป็นแคมป์ปิกนิกจริงๆดิ จะเป็นปลอมๆได้ไงอ่ะ ถูกไหม ถูก โอเค พอเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งด้านข้างด้วย เราจะใช้บ่อน้ำในการตกแต่งนะ นี่ไว้ตรงนี้ มีอันนี้แล้ว เสร็จค่ะ แคมป์เรียบร้อยค่ะ ล้อเล่น ล้อเล่น เมื่อกี้เป็นการล้อเล่นของพี่ปางเองนะคะทุกคน อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปเด้อ รอดูก่อนเด้อซัว และจากนั้นนะคะ เราจะเอารถแวนมาตั้งเลยค่ะ เป็นไง ดูดีใช่ไหม ดูดีชุมุดเลยอะการตั้งเต็นท์เนี่ยมันจะขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเต็นท์นั่นเองค่ะทุกคน เราจำเป็นจะต้องเอาเต็นท์มาตั้งด้วยนะ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปางครับบ้านก็มีทำไมไม่แบบไม่อยู่ในบ้าน เพราะมันไม่ได้ feel ไงคะ feel แคมป์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ถูกปะล่ะ การเรามาตั้งแคมป์มาตั้งเต็นท์กินลมชมวิวอยู่กับบรรยากาศทำให้เราเนี่ยมีความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะทุกคน พี่น้องถามสวยงามยังไงครับพี่ ก็เป็นความสวยงามทางด้านจิตใจแล้วกันนะ อ่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นบาร์เล็กๆสำหรับการมาตั้งแคมป์นะคะ นี่ ถ้าแคมป์ยังมีบาร์พี่ปางแบบโรคติดบาร์ปะเนี่ย นี่ตั้งประมาณตรงนี้เลยเป็น2เต็นท์หน่อๆนะทุกคนสวยๆอ่ะ ดูดี แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาของที่มันจำเป็นสำหรับการตั้งแคมป์มานะคะ นั่นก็คือเป็นโต๊ะปิกนิกนะทุกคน ตั้งแคมป์มันต้องมีโต๊ะปิกนิกอยู่ข้างหน้าเว้ย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีที่นั่งไง พี่ถูกไหมพี่พูดถูกนะ พี่ไม่ได้พูดอะไรผิดเลยเว้ยเฮ้ยชึบนี่มันเป็นโต๊ะแบบติดพื้นนะคะ เอาไว้การแบบว่าเรานั่งกินบาร์บีคิวปาร์ตี้กันอะไรแบบเนี้ย มันจะได้แบบว่าทั่วถึงไง บางทีคนไม่มีเก้าอี้ก็สามารถนั่งพื้นได้เลย เพราะว่าพื้นหญ้าของเราเนี่ยนุ่ม แล้วก็จะมีเก้าอี้เล็กๆด้วยนะคะทุกคน 1มีพี่ปาง พี่แจง พี่กิต พี่ไม้ พี่โม่ พี่ป๊อป แล้วก็เจ๊แป้งนั่งพื้น ตามนั้น อ๋อใช่ เราลืมไปเลยเว้ย เรายังไม่ได้เอาเตาบาร์บีคิวมาวาง ใช่ใช่ใช่ มันจะมีเตาบาร์บีคิวหลายอย่างเลยนะ แต่แบบที่พี่ปางคิดเนี่ยก็สวยนะแบบเนี้ย คือมันจะมีแบบกลมกับแบบใหญ่ใช่ไหม แบบกลมมันก็จะได้ feel แบบว่า สมมติเอานี้เอาไว้ทำไส้กรอกละกัน อันนี้ไว้ทำไส้กรอก ส่วนอันใหญ่เนี่ยเอาไว้ปิ้งเป็นอาหารทะเล ดีปะอ่ะ ไส้กรอกกับอาหารทะเลค่ะ พี่ปางคิดมาแล้วคำนวณมาหมดแล้ว พี่ไม่ได้เพิ่งเริ่มทำนะ พี่คิดคำนวณในหัวมาแบบเป๊ะทุกอย่าง แต่อันนี้มันจะบอกก่อนนะคะว่าเป็นแคมป์ที่เอาไว้แบบเขาเช่ามานะ ก็คือเราเลยมีบาร์เครื่องดื่มให้ด้วยนะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะตรงโซนนี้เนี่ยพี่ปางคิดว่าอยากให้มันดูมีความน่ารักยิ่งขึ้น เราจะมาเอาผักสวนครัววางค่ะ เอากระหล่ำวางลงไป ผักอ่ะมันก็ต้องมีความแบบไม่เท่ากันถูกปะล่ะ เราต้องแบบมีการแบบชึบชึบชึบนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะทุกคน โอเค เราวางกระหล่ำลงไปแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะมีผักชนิดอื่นไหมที่เราสามารถวางได้อย่างเช่นน้องแครอท คือเรามีประสบการณ์ด้านการทำสวนมาแล้วไงทุกคน ฉะนั้นมันก็จะไม่ยากเว้ย ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปทำสวนของพี่ปานนะคะ ก็มีลงอยู่ใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่มีช่วงขายของด้วยเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณนี้ นี่คือสวนประมาณนี้ของพี่ปางนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เราก็ต้องมาติดไฟรอบๆด้วยนะ ไฟที่พี่ปางเลือกอยากจะเลือกเป็นไฟที่ดูเหมือนกับการตั้งแคมป์นะคะ แบบเหมือนแคมป์ไฟอะไรอย่างเงี้ย ตั้งไว้ตรงนี้อันนึง ไว้นี้อันนี้อันนึง นี่อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึง แล้วรอบแคมป์เนี่ยเราก็ตั้งอย่างนี้ 1 2 3 ตอนนี้เป็นทางเดินนะทางเดินเข้ามา นี่1อัน นี่กัน และอันสุดท้ายประมาณนี้ แล้วน้องถามว่าแล้วไหนอะพี่ปาง สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆที่พี่ปางบอกว่าจะมาด้วย พี่ปางก็ได้โหลดมาแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือนุ่นกระต่าย นุ่นกระต่ายเฮ้ยมีนกจิบๆด้วยอะพี่ลองเอาลองวางนกจิบๆไว้ตรงแปลงผักดู อ๋อแอบมาดูแครอท อุ้ยพอมันเริ่มมืดแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นแคมป์แล้วนะ แคมป์มันต้องแบบไฟสลัวสลัวแบบนี้แหละทุกคน ถ้าสมมุติว่ามันเป็นในป่าเนี่ย มันก็จะมีเป็นพวก raccoon ใช่ปะแบบแอบย่องมาในเต็นท์เราตอนกลางคืนนี่ก็จะมีหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ แอบย่องมา ในเต็นท์เราตอนกลางค่ำกลางคืนนะทุกคน แล้วก็จะต้องมีนี่เลย กระต่ายอยู่ตรงนี้แต่ว่ามืดจังอะอันนี้เลยค่ะ ที่เขาเป็นถาดแบบว่า เนี่ย แคมป์ไฟอะมาวางไว้มันน่าจะสว่างขึ้น โอเคเลยนะ แล้วก็อาจจะมีเก้าอี้นั่งล้อม ไม่อยากได้เป็นเก้าอี้อยากได้เป็นเบาะรองนั่งมากกว่า นี่ไง เราก็จะมี bean bag นะคะ เอาวางไว้ตรงข้างหลังนี้ด้วย เป็น bean bag สีเหลืองนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศของข้างหลังนะ ข้างหลังเขาจะมีรถตู้แวนสีเหลืองอยู่นะคะทุกคน ใช่ มันน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้องกระต่ายด้วย น้องกระต่าย คือจริงๆแล้วเนี่ย เราจะมีสัตว์หลายชนิดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เราจะเลือกก็จะเป็นพวกน้องกระต่าย เพราะว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาทำฟาร์มกันนะ เพราะว่าเนี่ยพี่ปังก็โหลดของทำฟาร์มมาแล้ว แต่เนี่ยจะมีน้องกระต่ายอยู่ตรงนี้ นี่กระต่าย คุณสามารถเล่นกับกระต่ายได้อย่างใกล้ชิดน้องกระต่ายบอกว่าเราต้องการอาหารจากคุณ สามารถไปซื้ออาหารกระต่ายได้ที่ตรงข้างหน้านู้นเลยนะจ๊ะ ห้ามให้ไส้กรอกกับน้องกระต่ายเด็ดขาดเลยนะ รู้เปล่า นี่เป็นกิมมิกเลยนะ เป็นกิมมิกเล็กๆของแคมป์เราเนี่ยนะ คือเราสามารถเล่นกับกระต่ายได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็มี raccoon มาขโมยอาหารด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราวางอาหารให้ดูน่าขโมยดีกว่าค่ะ ทำให้มันดูน่าขโมยยิ่งขึ้นหน่อย อาหารที่เราจะวางเนี่ยก็คิดว่ามันจะเป็นอาหารแบบแนวน่ารักน่ารัก มีเหรออาหารแนวน่ารักน่ารัก มี มันมีอาหารแนวน่ารักน่ารักอะเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าเราโหลดอาหารมาเยอะมากเนี่ยเห็นปะเราก็จะมีหม้อ มันขาดไม่ได้จริงๆเว้ยทุกคน เพราะว่าจุดเด่นของพี่ปางเลยก็คือการวางอาหารให้มากมายใช่ปะล่ะ หู บางทีอันเนี้ยแรคคูนอาจจะมาขโมยสิ่งนี้ก็ได้นะ สิ่งที่เรียกว่าหม้อข้าวอันใหญ่อันเนี้ย แล้วก็นำนี่เลยครับผมแซนด์วิชกับนี่พี่ปางเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นแฮมเบอร์อันใหญ่มากทุกคนแล้วเราก็จะมีนี่เลยครับผม คือเช้าๆมาเนี่ยไม่ต้องปลุกนาฬิกานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี นกจิบจิบกระซิบหัวใจมาอยู่ข้างๆเราด้วยนะคะ เฮ้ยอยากวางน้องด้วยอะถ้าเราวางน้องด้วยอะ น้องนดแต่น้องนดเนี่ย คือปกติเขาใช้ไก่ขันเนาะใช่ปะบ้านเราใช้นกเว้ย นกขึ้นมาไม่ได้เนี่ยนะคะ นกจะเกาะอยู่ตรงข้างล่างนะคะ ทุกคน ต้องสังเกตดีๆนะ อย่าเหยียบน้องนะ ขอร้องละอย่าทำน้องเลย แล้วก็จะมีนกที่แบบแอบมาขโมยอาหารอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ขอกินหน่อยฉันขอกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้ห้ามกิน นกห้ามกิน
1 hour later.
สำหรับวันนี้เนี่ยสมนีก็คิดว่าสมนีจะมาตั้งแคมป์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยได้จองที่พักเอาไว้เป็นที่พักริมเลแบบตั้งแคมป์นะสำหรับส่วนตัวบ้านเนี่ยเขายังไม่เปิดให้เช่านะคะ ก็เดี๋ยว EP หน้าเขาน่าจะเปิดให้เช่าแล้วล่ะค่ะ พร้อมกับห้องซาวน่าอะไรพวกนี้ พอเราเดินเข้ามาตามทางหินที่เขาปูไว้ให้นะคะ ก็จะพบกับหุยนี่มันคือที่ที่เราไว้กินอาหารเช้านี่เราสามารถมาหยิบตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าบ้านเขาจะเอามาวางไว้ให้เรานะ จากนั้นเมื่อเราเดินเข้ามาเฮ้ยเราอยากกินแครอทสด เราก็สามารถหยิบตรงนี้ได้เลย มีนกด้วยอ่ะ บ้านอ่ะน่ารักจังเลย และก็มีกระหล่ำนะคะ ให้เราแบบกินแบบหยิบจิ้มกินได้เลยเหมือนเป็นกับแก้มอ่ะไปกับแก้ม เข้ามาปุ๊บก็จะเจอดอกทานตะวันที่มีนอกพวกอยู่หนึ่งอันก็คือไม่ยอมหันไปมอง เอ้ยเขาหันไปมองหมดเลยว่า แต่ที่เหลือไม่ยอมหันไปมองพระอาทิตย์ อันเนี้ยไม่เข้าเนี่ยเข้าพวกที่เหลือของปลอม แล้วก็จะมีรถแวนนะคะ พร้อมกับโซนเล่นกับน้องตุย น้องกระตุยนะ น้องกระตุยเนี่ยเราสามารถซื้ออาหารได้ตรงเคาน์เตอร์ที่มีน้ำวางเลยนะคะ ทุกคนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยนะ และถ้าเกิดว่าใครอยากดื่มน้ำเปล่านะคะ ให้แนะนำนี่เลยค่ะ มาตรงบ่อน้ำตรงนี้แล้วก็ดื่มเอานะคะ ทุกคนเพราะมันเป็นบ่อน้ำจากธรรมชาติ ใช่ ที่ข้างล่างมีน้ำลิตรอยู่เป็นขวดๆถ้าเราดึงขึ้นมาน้ำขวดก็จะขึ้นมานะทุกคน เป็นอนามัยอย่างหนึ่งนะคะ ต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่กับบ้านนี้มานานกว่าพันปีแล้วนะ เพราะเราไม่อยากตัดออก ใช่ มันสวย อ่ะพอมาอยู่โซนแคมป์ของเราบ้าง เราจะมีเต็นท์ให้ทุกคนนะคะถึง2เต็นท์ด้วยกันนะ เต็นท์แรกก็จะอยู่ทางด้านนี้ เต็นท์นี้เนี่ยจะเป็นเต็นท์ที่อยู่ใกล้กับรังนกนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะ เพราะว่านกตรงนี้เนี่ยเขาจะปลุกเรา อยากดูก็ดูง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้มีนกอยู่1ตัว น่ารักมาก และอีกเต็นท์หนึ่งนะคะ ก็เป็นเต็นท์ที่จะเป็นต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีแรคคูนค่ะ แรคคูนเนี่ยอาจจะเข้าไปในเต็นท์เราตอนกลางคืนได้ ฉะนั้นต้องปิดให้สนิทด้วยนะคะทุกคนอ่ะพอเรามาดูตรงโซนนี้โซนกินข้าวมีเก้าอี้อยู่หลายตัวพี่ปางก็ได้บอกไปแล้วนะคะเป็นเก้าอี้ของใครบ้างนะ แล้วก็จะมีหม้อข้าวอุ๊ยอันนี้ดูแบบเป็นกับข้าวนะเนี่ย แล้วก็จะมีกับข้าวแล้วก็มีนกค่ะ นกที่กำลังจะมาแย่งเรากินแซนด์วิชไว้ทุกคนโอ้ยอย่ามาแย่งนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เอาไว้ต้มข้าวแบบ ดูเป็นการตั้งแคมป์อ่ะ ใช่ แล้วก็จะมีเป็นบาร์บีคิวนะ มีปลาปิ้งให้ด้วย แล้วก็จะมีซาลามี่ที่กำลังปิ้งอยู่ แล้วก็มีแซลมอนที่กำลังรอปิ้งกับไข่นะคะ และตรงนี้เนี่ยข้างในก็กำลังอบเนื้อรมควันอยู่ก็คือหอมกรุ่น แต่ว่าเรายังเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จนั่นเองค่ะ โอเค รู้สึกดีมากเลย รู้สึกแบบบ้านสวยนะวันนี้ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาสร้างอะไรหรือจะมาต่อเติมบ้านหลังนี้หรือไม่ติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ปานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะผม บ๊ายบาย